แอดนายอไม้เอกสาวน้อยร้อยล้านรับเฉพาะสายทหารรับเฉพาะกองสลากมิสเตอร์บอลเข้าศูนย์เก้าไปต่อสวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกช่องแม่เหมย V สอง นะคะคลิปนี้ก็หกสำนักดังนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไป ชมแนวทางใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะเลขลับเฉพาะสายทหารงวดประจำวันที่สิบหกนะคะก็ให้ เด่นที่บนนะคะศูนย์และหนึ่งเน้นไปที่ศูนย์นะคะชุดสามตัวเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์แปดชุดสองตัวบนศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สำหรับเด่นล่างนะคะศูนย์กับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะตัวเจาะหนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า แล้วก็เจ็ดศูนย์เลขท่านหาจับเองได้ถ้าไม่ชอบนะคะงวดนี้ก็บอกไว้ว่าศูนย์ยังอยู่งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะทุกคนเข้าไปที่ศูนย์เก้านะคะ แคปหน้าจอกันไว้นะคะทุกคนก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับใบนี้ ชอบบนจัดบนชอบล่างจัดล่างไปเลยนะคะ ไปกันต่อนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาละค่ะไปต่อที่แนวทางของอไม้เอกนะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะทุกคนเลขเด่นมาหนึ่งตัวนะคะก็ให้เลขเด่นมาหนึ่ง สอง สาม ห้านะคะก็มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะคะชอบตัวไหนก็จับคู่กัน หาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางที่ปล่อยไปครั้งแรกนะคะ ชุดสองตัวนะคะสองเก้าแล้วก็มีเลขกันก็คือสองแปดนะคะทุกคน ไปต่อ ใบสุดท้ายนะคะของออมแม่เอกก็เป็นชุดเต็มนะคะทุกคนชุดตัวอัดนะคะชุดสามตัวตรง ก็ไปฟังตัวเลขกันเลยนะคะหวยไทยก็ให้เด่นลูดที่หนึ่งและสองฟันไปที่หนึ่งนะคะเด่นหลักก็คือหนึ่ง สอง สาม ห้า แปดนะคะชุดสองตัวหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง ห้า สอง แปด ชุดสามตัวหนึ่ง สอง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ดเม็ดเดียวหนึ่ง สอง เก้าชุดสองตัวอัดหนักหนึ่ง แปดและหนึ่ง เจ็ดนะคะถ้าใครงบน้อยก็เล่น ตัวอัดหนักเลยนะคะทุกคนผลงานนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะคะก็ผลงานดีนะคะไม่ใช่ว่า จะหลุดอย่างเดียวนะคะ อไม้เอกนะคะหลายๆท่านก็ได้รับโชคลาภจากอไม้เอกมากมายนะคะ ก่อนๆนั้นก็แตกสามตัวตรงนะคะทุกคน แน่นอนนะคะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ อยู่ที่ตัวของท่านตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเช่นเดียวกันนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ดูกันเด้อ ไปต่อนะคะที่แนวทางสาวน้อยร้อยล้านก็เป็นการหยิบมาเป็นครั้งแรกนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะ ว่าวันที่สิบหกนะคะทุกคนเลขที่ เลขมีที่มานะคะก็วิ่งบนล่างแปดนะคะชุดสามตัวหกหนึ่งหก หกหนึ่งแปด หกเก้าแปด แปดหนึ่งเก้าชุดสองตัวหนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามหก หกเก้าและแปดเก้านะคะผลงานก็เข้าไปที่ศูนย์เก้าเช่นเดียวกันนะคะงวดที่ผ่านมา ก็ขอขอบคุณสาวน้อยร้อยล้านด้วยนะคะถ้าใครอยากจะติดต่อโดยตรงก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท บี เอ บี วาย เจ็ดแปดเก้า นะคะ ไปกันต่อค่ะหวยลัดชุดเต็มของแอดไนน์นะคะชุดสองตัวสองหก สองเจ็ด สองเก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าก็ให้เด่นที่หกรูดยาวๆเลยนะคะสำหรับวันศุกร์นะคะทุกคน ต่อไปก็จะมีชุดงบน้อยนะคะชุดเน้นของแอดไนน์เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะคัดออกมาให้แล้วใครงบน้อยก็จัดไปที่ใบนี้ ไปดูกันค่ะหวยลัดนะคะชุดเน้นนะคะสี่หก ห้าหก สองเก้าเน้นอัดหนักที่สองหางนี้นะคะสองหก หกเก้า ศูนย์สองหก ศูนย์หกเก้า เก้าสองหกวิ่ง หกรูดยาวๆนะคะขอบคุณแอดไนน์นะคะที่แบ่งปันแนวทาง ต่อไปเป็นแนวทางมิสเตอร์บอลคนหนุ่มเหนือนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะชุดสามตัวศูนย์เก้าหก หนึ่งเก้าหก สามเก้าหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเจ็ด สามศูนย์เจ็ดก็ให้วิ่งหกและเจ็ดนะคะเด่นสุดนะคะเก้าหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดชุดสองตัวรองเก้าเจ็ด ศูนย์หก หนึ่งหก สามเจ็ดและสองห้านะคะ ก็เขียน ชื่อแนวใหม่นะคะทุกคนก็เขียนแค่บอลคนหนุ่มเหนือก็ลงให้วันที่เก้ามิถุนายนนะคะ ก็เอามาทวนให้ฟังนะคะทุกคนสำหรับ ที่ลงมาปุ๊บแม่เหมยก็โพสต์ให้ที่ชุมชนนะคะหลายๆท่านก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะทุกคนงวดที่ผ่านมาก็เข้าศูนย์เก้าเช่นเดียวกันนะคะไปต่อที่แนวทางสุดท้ายเลขลับเฉพาะกองสลากนะคะทุกคน เลขลับเฉพาะกองสลากนะคะ ทุกคนก็เขียนไว้ว่าห้ามเผยแพร่เด็ดขาดนะคะทุกคนแต่ก็หลุดออกมานะคะ มีทุกงวดนะคะทุกคนชุดสองตัวก็มี สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ แปด เก้า เป็นเลขสองตัวบนล่างนะคะ ถ้าชื่นชอบก็จัดไปนะคะทุกคนสำหรับ แปดศูนย์ หกเก้า นี่ก็ดังสุดๆนะคะทุกคน ถ้าใครไม่มีงบก็จัดแค่สองตัวนี้พอนะคะทุกคน ศูนย์แปด แล้วก็ หกเก้า ดังมาลำดับที่หนึ่งคู่กันเลยนะคะ ทางไหนยังซื้อได้ก็ไปหาซื้อกันไว้นะคะทุกคน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆในงวด สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่เหมยด้วยนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ฉันเฮงๆนะคะ ทุกคนจะได้เฮงสมดังพร ปากนะคะ ทุกคนสมดังใจนึกนะคะ พบกันในคลิปต่อไปค่ะ